สวัสดีครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพูดถึงคาฟก้านิดหนึ่งนะฮะหลังจากที่เล่นมาสักพักหนึ่งก็ทำการเปลี่ยน relic ใหม่ให้มันไปทาง ATK ล้วนๆนะฮะซึ่ง relic ผมก็ยังใช้เป็นเซต Band อยู่นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนจากประดับเนี่ยเปลี่ยนจาก Inert เป็นทางด้าน Space นะครับผมก็คือได้ ATK เพิ่มนั่นเองฮะก็คือตอนนี้ผม damage ที่ 4,000 ใช่ปะ 4,019 แล้วก็ความเร็ว 19ครับผมซึ่งไอตัว Space เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดความเร็วผมเกิน 120 เงี้ยหรือเท่ากับเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้ 12% เนาะซึ่งผมก็สามารถดันความเร็วมันได้นะ นี่ฮะผมดันความเร็วให้มันกลายเป็น 120 ได้ แต่ทีนี้ damage มันดันต่ำกว่า ที่ผมมีอะดิ ใช่ไหมคุณก็เห็นใช่ปะล่ะว่ามันต่ำกว่าเนาะ ทีนี้ผมก็เลยว่าอ่ะช่างมันถ้ามันต่ำกว่างั้นเราก็เปลี่ยนเป็นอันนี้เลยฮะ ต่อให้ขนาดว่าความเร็วมันถึงมันยังเบากว่านะผมก็เลยมาเน้นทางนี้ดีกว่าครับผม <coughs> เน้นทางนี้ดีกว่าก็ได้ damage สูงกว่านะครับผมแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดความเร็วตรงนี้เนี่ย120ถ้าเกิดมันได้เพิ่มในดันเนี่ย ไออีก 12% มันจะมาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบนะฮะใครรู้บอกผมด้วยนะ แล้วทีนี้ผมจะหาความเร็วมาจากไหนก็มีทั้งจากโบเนียดึงแล้วก็ เอาจาก basic ไม่ต้องมีตัว buff เลยคือ Light Cone ตัวเองนะฮะ มันจะเพิ่มความเร็วที่ 4.8% 3 stat นะครับผมก็ตีไปเรื่องกลมประมาณ 15% เนาะ ก็คือมันเกินแน่นอนครับผมความเร็วนะทีนี้เราจะมาดูกันนะครับผม ในการลงดันไอตัวบอสนี้นะฮะ เราจะลงแค่2ตัวพอนะฮะไม่ให้มันเยอะมาก <coughs> ครับผมทีนี้เราก็จะเร่งความเร็วนิดหนึ่งนะฮะ
平気よ。命よ、生い茂れ。
โอเคทีนี้เราจะคาบก้าตีด้วยนี้ก่อนครับผม
いいところに来たわ。
ตูมตูมครับผมแล้วก็ ulti
素晴らしい時はやがさようなら。
ทีนี้ ulti ปั๊บ ตูมครับผม ทีนี้ก็ตีธรรมดาฮะ
命の重みを味わいなさい。
แล้วก็เอาไปยิงทีนี้ ผมรีบกดดูแว่นก่อน น่าจะดูไม่ทันนะผมว่าน่าจะคิว turn มอนอย่างเดียวนะฮะ มันท็อปดูได้ปะผมก็ไม่เคยท็อปดูเนาะ วายอ่ะช่างมันแล้วกันฮะ เนี่ยก็ระเบิดประมาณ10,000 กว่านะแต่ที่ผมจะให้ดู status คาบก้านะฮะ เดี๋ยวเรามันลำนู่นลำนี่ไปก่อนฮะ โอเคฮะตอนนี้คาบก้าผมเนี่ยก็ขึ้นมาเป็น damage ราวๆ 4,400 เนาะจากอันเดิมก็คือตอนนี้คือเราต้องรอให้สถานะไอ้ Band of Sizzling Thunder ออกไปก่อนนะครับผมเราถึงจะรู้นะว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะ ผมตีปั๊บ ผมรอดูก่อนเช็คเรื่อยๆกันนะฮะ ว่าไอตัว band เนี่ยมัน หายไปหรือยัง จะได้เช็ค damage ไปด้วยครับผม
余興にはなるか。悪いけど。
<coughs> ทีนี้ band ออกยัง ทีนี้ band ออกไปแล้วก็จะเหลือที่ <coughs> ผมบวกเลขแป๊บหนึ่งนะฮะ 1,261 บวก 2909ครับผมก็จะขึ้นมาเป็น 4,000 นะครับผม 4,170 นะฮะ แสดงว่า มันเกิดขึ้นนะครับผม มันสามารถเพิ่มความเร็วดันแล้วก็ไอตัว space น่าจะทำงานนะฮะไอตัวประดับเราน่ะน่าจะทำงานนะเพราะมันขึ้นมาตั้ง เท่าไหร่ตั้ง100กว่าเกือบ200นะครับผมหรือมันขึ้นมา200เลยแหละใช่ครับผมมันขึ้นมา200เลยก็คือสูงมากนะฮะแล้วเมื่อเราทำ damage ไปเรื่อยนะฮะ
おやすみ。
ทีนี้มันจะติดสถานะ ของ band นะครับผม เนี่ยผมตบปั๊บเนี่ยฮะเดี๋ยวฮิวสวนเลยนะฮะ
ほんの気持ちよ。
<coughs> เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ทีนี้ ผมตบปั๊บเนาะเดี๋ยวรอ ทีนี้เสร็จปั๊บ มันเลยจะจบ turn แล้วเนี่ยเยอะจังเลย ทีนี้ พอมาถึงนี่ครับผมก็จะมีสถานะของ Band of Sizzling Thunder นะครับผมซึ่งมาจาก relic สายฟ้าแล้วเนาะก็จะกลายเป็นราวๆ 4,400 ครับผมผมบวกให้ดูตัวเลขกลมๆนะ 1,261 นะครับผมบวกกับ 3161ครับผมกลายเป็น 1,404 1 1 เอ้ย 4,422 นะครับผมทั้งหมดนะก็คือแบบแรงจัดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการบิว ที่ทำให้ damage ได้สูงๆนะฮะซึ่ง ถ้าเกิดใครไม่มี light cone เนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้า ATK เอ้ยเป็นรองเท้าความเร็วนะครับผมเพื่อดัน ให้เราทำงานนะฮะไอตัวประดับเนาะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เป็นแนวทางในการปั้นคาฟก้านะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันแรงกว่าของคนอื่นนะผมไม่ได้ดูนะว่าของใครเป็นของใครนะครับผมก็ เรามาพูดแล้วกันครับผมว่าคนที่ปั้นไม่เหมือนผมอะ damage มันอยู่ประมาณไหนเนาะโอเคผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ